พร้อมกันพร้อมกันเอาใหม่1 2 3
อยู่ ณ ริมหนอง
ถึงไหม ไม่ถึง ตอบมา สงสัยต้องคืนโรงเรียนเก่าแล้วมั้ง ไม่เหมือนกันแล้วแต่เทคนิคการจำทีนี้นักเรียนก็มีมาแล้วมีเทคนิคการจำมาแล้วทีนี้คุณครูจะฝากในฐานะที่ เรารู้เรื่องพยัญชนะวรรค เราเอาพยัญชนะวรรคมา จัดเป็นพยัญชนะไตรยางศ์ ได้ไหมคะ ได้ นักเรียนดูคุณครูบอกว่า พยัญชนะวรรคแถวที่1ก็คือ ลงมาในแนวดิ่ง พยัญชนะวรรคแถวที่2พยัญชนะวรรคแถวที่3พยัญชนะวรรคแถวที่4พยัญชนะวรรคแถวที่5ทีนี้ถ้าเป็นอักษรกลาง9ตัวที่นักเรียนบอก เราใช้พยัญชนะวรรคแถวที่1คือแถวนี้ ได้ไหมคะได้ทีนี้นักเรียนก็มาดูพยัญชนะวรรคแถวที่1ลงมามี8ทีนี้เราเอาจากเศษวรรค เอาออ่าง มาเติมตรงนี้ ง่ายไหม ไก่ตัวนั้นจะได้ไม่ใจร้ายคือพยัญชนะวรรคแถวที่1เพิ่มจากเศษวรรคไปเอาออ่างมา1ตัว เป็นเท่าไหร่คะ เป็น9ยากไหม ยากไหมคะไม่ยากถ้าไม่ยากจำได้ยัง ได้แล้วพยัญชนะวรรคแถวที่1รวมกับออ่างเป็นอักษรกลาง ทีนี้อักษรสูง มีเท่าไหร่11นักเรียนนับดูพยัญชนะวรรคแถวที่2 1 2 3 4 5 6 7ไม่ถึง11เลย มองหน้ามองตาหาดูพยัญชนะ ที่เกิดจากเศษวรรคพยัญชนะต่างวรรคก็คือ สบฤษีสอสอสลาสบฤษีสอเสือหอหีบ เอามาใส่ตรงนี้ ยากไหม สอสอสอหอ นะนักเรียนก็เอามาเพิ่มในแถวที่ เท่าไหร่คะ แถวที่2เป็นอักษรสูงที่เหลือคือพยัญชนะวรรคแถวที่3พยัญชนะวรรคแถวที่4พยัญชนะวรรคแถวที่5รวมกับเศษวรรคที่เหลือก็คือ ตอบ1อะไรลูก อักษรอะไรคะ
ยอ
และอะไรอีก
รอ
แล้วก็ แล้วอะไร อะไร
ลออหอ
อไม่ได้อย้ายที่อยู่แล้วอย้ายที่อยู่แล้วสสสหก็ย้ายที่อยู่ไปอยู่ช่องที่2เป็นอักษรกลางที่เหลือก็คือเอาใหม่นี่คือ
ยอ
ยอ
รอ ลอ หอ
อะไรเอาใหม่หนึ่งยอ
ยอ
รอ
ลอ
รอจุฬารอหอก็คือตัวนี้เราย้ายจากที่นี่มาอยู่ที่นี่เป็น อักษรต่ำ ง่ายไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้เรื่องเสียงในภาษา อวัยวะที่ช่วยในการออกเสียงเราก็มาจัดพยัญชนะวรรค เมื่อได้พยัญชนะวรรค เราก็น่าจะได้ประโยชน์จากพยัญชนะวรรคอีกก็คือเอาพยัญชนะวรรคมาจัดเป็นพยัญชนะไตรยางศ์ ตอบพร้อมกันยากไหมคะ
ไม่
ไม่ยากมั่นใจ
ไม่
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะคะคนละแผ่น นักเรียนทำการบ้านแล้ว ทีนี้เรียนสงสัยอะไรไหมคะสงสัยไหมทำได้ไหมคะ ทำได้วันนี้เราได้เสียงในภาษา อวัยวะที่ช่วยในการเกิดเสียง และอะไรอีก การจัดพยัญชนะไตรยางศ์พยัญชนะไตรยางศ์ในชั่วโมงหน้า เราจะเรียนเรื่อง การผันวรรณยุกต์นะคะ ใครมีใครสงสัยไหม ไม่มีค่ะ หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ